อนุโมทนาบุญนำญาติโยมทุกท่านทุกคน เฮาก็แบบธรรมดาง่ายๆเอามือลงเนี่ยเอามือลง นั่งฟังคุยกันนะ ฟังภาษาธรรมะภาษาหย่องกินข้าวยามมื้อเช้าเพิ่นว่า คันโยมเอาข้าวมาสู่กินแล้วก็ หาคำดีๆมาเว้าสู่ฟังหาแนวกล่าวแล้วมันเกิดความแช่มชื่น หัวจิตหัวใจ ให้มันมีความเบิกบาน เว้าสิมีนิทานประกอบก็ได้บ่มีก็ได้นั่นนะ คำพวกมื้อนี้เพิ่นเอิ้นว่าสัมโมทนียกถานั่นนะ พระ เพิ่นบังคับเด้ บังคับเพิ่นเปรียบไว้คือยังเป็นแมงภู่นะ แมงกะเบี้ยเนาะบ้านเฮาไปหา หอมดอกไม้แม่ยายไปเก็บเกสรดอกไม้อย่าให้ดอกไม้มันชอกช้ำนั่นนะ ปัจจุบันนี่แฮ่งทันอายุเนาะ โยมมันแฮ่งอยากได้หลายเด้บัดนี้ คันแม่นเหลืองเออเห่อเจ้าของว่าเน้นคำเพิ่นว่าเด้คันเห็นเรือผ้าเหลืองเนาะยายเป็นตาได้บุญได้บุญเด้ คำจริงหรือว่าเป็นคำเจ้คันว่าเบเบห้องงัวไม่นวลอย่าเฝ้าว่าหากเป็นเสือสางหายสิขาบกึบคอโยมเด้ คันฮอดใกล้ๆวันที่16ก็ได้ตัวใดได้ตัวใดยามใส่บาตรนำกันซ้ำกันดีดีเด้ <laughs> พระก็ข้อพันกันโยมก็
บ่เคยถามหาได้แนวจั่งซั้น
ก็ดีนะบ่ได้บ่ถามหาแต่ส่วนใหญ่แล้วโยมก็นึกหยังบ่ออกก็บ่รู้สิถามหยังพระนะก็เลยถามแนวจั่งซั้น
ถามหา
เอาอีหลีเด้
ได้ตัวใด เจ้าไปวัดมาได้ตัวใด โอ้ย จักแล้ว เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดแล้ว เพิ่นก็บ่ได้บอก บ่ได้ไปเอาเลข
ก็ซั่นน่ะ
ก็บุญเนาะ
ส่วนใหญ่สิเป็นจั่งซั้น อันนี้เป็นแบบชาวโลก
บ่คือกันเดะ
ถือว่าเป็นชาวโลกชาวบ้านนะ
ก็บ่เอาเดะ แต่เจ้าถามกันไปมานี่
เพิ่นก็จักสิรู้มาแต่ไสคือกัน
ได้ตัวใดยายโอ้ย
ผู้ใดข้ามเรื่องพวกหมู่นี้ได้แล้วคืออย่างนั้น ภาษาแบบบ้านเฮาว่าตั้งศาลหน้าบ้านจังซี้นะทางเข้าบ้านตั้งศาลไว้ นะผู้ใดข้ามไว้แล้วก็คือจบ นะสิบ่กลับไปเฮ็ดอีกคือมื้อนี้ ข้ามสิ่งใดได้คืออาตมาคือกันนี่ หยุดเซาสิ่งใดแล้วว่ามันบ่น่ารังเกียจนั่นนะคือเมื่อก่อนเนี่ยอาตมาสูบยาอยู่เด้ สูบยา ควันเจียวงอนอยู่มัดที่นี่ สอนใจมันเป็นหรอ แต่ว่าบ่ได้ว่าอาตมาดีกว่าพระผู้ซึ่งสูบยาอยู่เด้บ่มันบ่ได้เกี่ยวกันนี่คือ มันรู้จักแล้วว่ามันเป็นโทษต่อเฮา สิ่งหมู่นี้ เราก็สอนใจว่าตอนแรกๆเนาะอาตมาก็หยุดๆสูบๆเนาะ พอหยุดพัก มันก็ถูกกินพอถ้าถูกกินเนี่ยมันจะเหม็น มันจะเหม็นพอสักพักหนึ่งได้จักเดือนหนึ่ง2 เดือนหอมได้ย้ายบัดนี้ ผู้ใดสูบไก่หอม บัดที่นี่อาตมาพักรอบสุดท้ายนี่เนาะรอบช่วงนี้หลังนี่ปีกว่าแล้วเนาะอาตมา ถูกกินยาสูบนี่สิบ่ขิวบ่หอมบ่หยัง ซื่อๆอยู่ ก็เข้าใจว่านั่นคือควันบุหรี่ คือวิธีการสอนมันสิสอนคือมันเข้าใจแล้ว สิ่งใดถ้าเฮาเข้าใจแล้วเฮาสิบ่กลับไปเฮ็ดอีก คืออย่างเฮารู้จักว่าศีลห้านี่ล่ะยาย ฮู้อยู่แต่ถึงยังเฮ็ดอยู่ แม่นบ่
แม่นอยู่
ฮู้ดี ท่องได้ว่าเป็น แต่เขาบ่ทันได้ถึงเท่านั้น <laughs> บัดทีนี้เฮาเฮ็ดจั่งใดบัดสิแนะนำ คือเฮ็ดให้เฮามีสติสติมันสิกั้นได้ทุกอย่าง ให้เฮารู้จักว่าหนึ่ง เฮาอย่าอ้างความจำเป็นหลาย ความจำเป็นบางครั้งมนุษย์เฮานี่ มันเป็นมายาสาไถมันเป็นกลของจิต เห็นบ่อาตมาพาสวดว่างั้นที่เพิงของจิตใจเขมาเขมะเห็นบ่ ที่เพิงของมนุษย์เฮานี่ นอกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วหาที่หมายก็บ่ได้ที่หมายแรก คันนึกพวกมื้อนี้บ่ออกเพิ่นว่าให้นึกถึงพ่อถึงแม่ผู้เพิ่นเลี้ยง เฮามาพาเฮาใหญ่แม่นบ่ยาย ส่วนใหญ่สิเป็นจั่งซั้นนี่เนาะที่แรกเฮาก็อาศัยเพิ่นเฮากินข้าวบ่ทันเป็นเพิ่นก็ป้อนนี่เนาะ แม่นบ่ป้อนนมป้อนข้าว ป้อนขนมป้อนหยังก็แล้วแต่เฮ็ดให้ชีวิตเฮามีมาได้นั่นล่ะเฮาก็ได้เพิ่งเพิ่นเพิ่งพาอาศัยกัลยาณมิตรเพิ่นเอิ้น บัดทีนี้ทางจิตใจบัดอาหารทางจิตใจมันต้องการเด้ อาหารทางจิตใจมีอยู่ห้าอย่าง มีหยังแหน่ตัวแรกล่ะตัวสุขนี่ต้องมีมาซะก่อนอาหารตัวแรกความสุข ความสุขความปีติความปราโมทย์ความปีติความแช่มชื่นแห่งจิตใจนั่นล่ะ นั่นล่ะ ความปราโมทย์ความปีติเรา เฮ็ดให้มันเกิดกับเฮามันเป็นอาหารซุมื้อนี้
คันยามเจ็บยามป่วยยามบ่อยู่ดีมีแรงคิดฮอดแต่แม่เดะเนาะค่ะอาจารย์
นั่นล่ะ
ผู้ข้าคิดฮอดแม่โอ้
มันสิเป็น จุด
อันแม่ผู้ข้าก็ยังอยู่เดะเจ้าค่ะ
ให้มันมีแหล่งพึ่งพิง
90 กว่าแล้ว แม่ก็ยังอยู่เดะแม่ใจเลาไปบ่ได้เลาบ่อยู่ดี
ให้มันมีหลัก สตินี่มันสิมีหลักเด้เฮ็ดให้มันมีหลัก
เลาก็นั่งซั้นล่ะ
คนเฮาก็เฮ็ดหยังก็ตามคันบ่มีหลักบ่มีหลักจับยึดไว้ คือเพิ่นว่า หลักฝังแน่นน่ะนะ ลมสิตีห้อยหากะ ทอดเทื่อหนึ่งสิแหงนหน้าเบิ่งลมเพิ่นว่าแนวเพิ่นเว้าไว้เนาะ มันสิมีหลักคันเฮามีหลักได้แล้วมันบ่ยากเดะ มีหลักในจิตในใจเฮาแล้ว ก็คือเฮาตั้งใจยามมื้อเช้าน่ะตื่นเช้ามานี่เฮาสิรักษาศีลห้าจั่งซี้นะสาธุเด้อมื้อนี้ผู้ข้าสิรักษาศีลห้าสิบ่ฆ่าบ่เบียดเบียนสิบ่ลักขโมยสิสำรวมระมัดระวังในเรื่องของกามคุณทั้งหลาย สิบ่ประพฤติผิดประเวณีหยังต่างๆนั่นล่ะแล้วก็บ่ขี้ตั๋วพูดปดมดเท็จหรือว่าส่อสับย่อเยียดให้หมู่อื่นได้เสียอกเสียใจจั่งซั้นนะ ดอกอันสุดท้ายก็คือการมีสติบ่เมาชีวิตเจ้าของ เฒ่าปานนี้คือสิบ่เว้าเรื่องเหล้าดอกเนาะ แม่นบ่ยาย มันเป็นโทษต่อเฮาเฮา
ก็เอานำมาอันละ
บ่ แม่น
จังอยู่ได้ผู้
ก็นั่นล่ะก็มีสตินั่นน่ะเพิ่นสอนสตินี่หนึ่งบ่ให้หลง บ่ให้หลงชีวิต บางคนนี่หลงชีวิตได้ยาย ตื่นขึ้นมาแล้วมาแย่งเบิ่งอ้อมยืนเบิ่งแต่อ้อมบ้านเบิ่งรถเบิ่งลาเบิ่งหยัง ชีวิตเฮานี่ หามาพอแฮงแล้วมีหยังกันในหน้าสาโทมีแล้วเงินก็ในธนาคารก็มีแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปโรงพยาบาลเอาละเพิ่นว่าเด้ ลืมข้าว
ผู้ขาบ่มีผู้ขาก็ทำใจ
ลืมข้าวมื้ออื่นนี่บัดนี้ยายมื้ออื่นคือศาสนาจังซี่จักมันมีบ่มีบัดมีแต่เพิ่นว่าซื่อๆบัดนี้แม่นบ่ ส่วนใหญ่สิเป็นจังซั่นเด้
ผู้ขาน่ะพ่อเป็นได้ว่าอาจารย์ พ่อเป็นจังใด อันเฮ็ดหยังเอ้ยเอาซ้ำนี่ล่ะพ่อแล้วแต่ลูกไปสิเอาซ้ำนี่ล่ะลูกหลานพ่อแล้ว พ่อได้อยู่ได้กินก็เอาเพราะว่าโอ้ยกูอยากได้
คำว่าวางอุเบกขาพอดีนี่
บ่อยากได้
มันเป็นเหตุไปเด้มันเป็นอย่างๆไปนะ บางผู้บางคนนี่คิดบ่เป็นคือเฮาว่าศาสนามันมีบ่มื้ออื่นมันมีบ่จั่งซั้นนะพ่อแม่มีบุญมีคุณบ่พื้นฐานตัวนี้ต้อง มีซะก่อนน่ะนะพ่อแม่มีบุญมีคุณต่อเฮาศาสนาชาตินี้มีศาสนาก็มี ต้องเชื่อแนวสิ่งหมู่นี้แต่ว่า ต้องเพาะปัญญาให้มันได้ คือเฮาตื่นเช้ามานี่เฮาเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออกตกทางทิศตะวันตกอันนี้เฮาก็เชื่ออยู่เด้ แต่ว่าถามว่าความเป็นจริงมันแม่นบ่บ่เพิ่นว่าโลกมันหมุนรอบตัวเองดวงอาทิตย์หมุนรอบ โลกนี่หมุนรอบดวงอาทิตย์เป็นรอบขอบจักรวาลเพิ่นว่าเรื่องของจักรวาล มันหมุนรอบตัวเอง มันบ่ได้ขึ้นทางตะวันออกตกทางตะวันตกจังเฮาคิดไว้อันนี้เฮาก็เชื่ออยู่แม่นบ่เวลาเฮาอ่านหนังสือหรือว่าเฮาได้ยินได้ฟังมาแม่นบ่หรือว่าแค่เฮาเห็น อันนี้เฮาต้องเฮ็ดปัญญาเพาะปัญญาเข้าไปนี่ล่ะเฮามาฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ปัญญามันสิเพาะมันเป็นปุ๋ยเป็นน้ำเด้ เฮาไปวัดไปว่าไปเพื่อกระทบไปเพื่อฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อสิมาเพาะปัญญาเรื่องสิ่งหมู่นี้บ่แม่นไปเราไปโสกันไปเว้าพื้นกันเด้ยายว่ามัน ร่วมกันไปแล้วว่ามันใส่ชุดขาวไปแล้วไปถ่ายรูปไปอิหยังอะไปถ่ายรูปลงโซเชียลกันน่ะนะ <laughs> ไปถ่ายรูปเอาบุญนั่นว่า
โอ้ยเฮ็ดหยังบ่เป็นดอกค่ะผู้ขา
ผู้ขาทายเป็นอยู่แต่ว่าผู้ขาเฮ็ดแนวสั่นบ่เป็นเอามาไว้ให้หมู่เบิ่งซื่อ
อันนี้ว่าท่านเป็นกันผู้เป็นเราก็บ่ยากคือกันผู้เพิ่นเป็น
ผู้ขาโทรก็โทรบ่เป็นมีแต่รับอย่างเดียวโทรบ่เป็น
เอามาให้หมู่เบิ่งจังซี่ล่ะคัน
แต่ว่าฝึกให้อาหารทางใจนี่
สอนก็บ่
แม่น้อยบ่ไปนำก็เอามาเฮ็ดให้แม่น้อยเบิ่งนี่ล่ะข้อยไปอันจังซี่ล่ะ
นั่นล่ะ
แต่กี้มีแต่เว้าให้กันฟังเนาะ
เฮ็ดจังซั่น
เออแต่ว่า
แต่รุ่นวัยเด็ก
เฮ็ดจังซั่นมันเฮ็ดอาตมาก็ว่าเฮ็ดบ่ยากก็สำหรับผู้เฮ็ดเป็นเด้
มาเข้าไปเข้าไป ฟัง
ผู้เข้าใจแล้ว คือตำบักหุ่งนี่ล่ะยายเห็นบ่ครกเดียวกันสากเดียวกันเพียงคือเอิ้นยายนี่ไปเอา
เว้าแล้วก็
ก็เฮ็ดเป็นอยู่บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่ามันสิแซ่บคือเพิ่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่เป็นอยู่ แม่นถูกค่ะ
ซั่นแล้ว
แม่นถูกค่ะแต่พัดมาบ่ทันได้ผ่านเด้ว่าหยังก็ได้
อันนี้ก็คือกัน เพิ่นจังเอิ้นว่าปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิเพิ่นว่าความถนัด เนาะ
ขอผ่านได้เด้อแต่พัดมาบ่ทันได้ผ่าน
อ๋ออยากถ่ายรูปเอาก็ถ่ายติ
คันมา
<laughs>
ได้แต่อยู่วัดอารามตะกี้
เอาถ่าย
อยู่วัดอารามตะกี้ก็ได้หลายแล้ว
แต่กี้อั่น
แต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นห่างไปแล้ว
เอา
จั่งหมู่เขาเจ้าอั่นไปเฮ็ดเรือนคนงามงาม
อยากถ่ายก็ถ่ายไว้ว่าเป็นหยังนะ
เฮานี่บ่วางซั้นเดะแม่ ข้อย มีแต่ตะวันอันหนึ่งก็ยิงแขวแล้วคือปาไปแล้ว แม่นบ่พระอาจารย์
แม่น
ที่ห่วงว่าเรือนงามอันนั้นอันนี้ผู้นั้นบ่ได้ผู้ขาว่าแต่ของเจ้าของนี่
หลงอันนี้คืออาตมาชี้ให้เบิ่งว่า หลงพื้นๆซื่อเด้ บ่ทันได้เว้าเรื่องหลงในเรื่องของฌานของหยังต่างๆนี่ฤทธิ์อำนาจอิทธิปาฏิหาริย์นี่ อันนี้แห่งหลงแห่งบอกยากหลงในตัวในตนของตัวตนของเฮานี่คือยังคนมาทักให้เฮานี่แหม ทักเฮาว่าขี้ร้ายจังซั่นจังซี่แหม มึงเป็นผู้ใดน่ะนะมึงมาให้กูน่ะนะเนี่ยเพิ่นว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคที่เพิ่นบอกไว้พระพุทธเจ้าเพิ่นเตือนว่าสิ่งนี้มันสิเฮ็ดให้เจ้าทุกข์เด้คันเจ้ามายึดอัตตาตัวตนตัวกูของกูน่ะนะที่ว่าหลวงปู่พุทธทาสเพิ่นบอกไว้นั่นนะเฮามายึดตัวตนยามใดเฮาก็ทุกข์ยามนั้น แม่นบ่ คันว่าโอ้ยคันหมู่ว่าโอ้ยใครก็หมาอยู่ มันก็ใจเริ่มใจหายเด้บัดมันจังผู้ใดน่ะนะ ส่งนั่นนะนั่นนี่นั่นล่ะเพิ่นว่ายึดอัตตาตัวตนบางทีก็เพิ่นเว้ามาแล้วเฮา คันเพิ่นเว้าสูงมาแม่นบ่เฮาก็หมอบให้มันข้ามไปแล้วก็แล้วนะหรือว่าคันมาต่ำก็เต้นข้ามนะอันนี้ก็เป็นของเว้าซื่อดอกอันส่วนที่เหลือก็เฮาก็หาปัญญาวิธีหลบหลีกเอาฮู้หลบเป็นปีกเนาะฮู้หลีกเป็นหางเพิ่นว่าเด้ ให้รู้จักฝึกหัดพัฒนาค่อยเป็นค่อยไปเรื่องฝึกพวกปัญญาพวกมันเพราะมันสิเป็นของพระพุทธเจ้าเพิ่นสรรเสริญเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวหรือว่าปัจจตังแปลว่าที่เพิ่นเว้าไว้ใน 84,000 ธรรมขันธ์นี่เพิ่นให้เลือกเอาเด้ บ่จำเป็นต้องรู้จักหมดคันเฮาบ่จำเป็นต้องไปสอนไปอบรมไปหยังมากมายแต่ว่าเฮาก็มีความจำเป็นอยู่ว่าหนึ่งเฮามีกัลยาณมิตรก็คือลูกเต้าเหล่าหลานเฮานี่ล่ะเฮาก็จำเป็นต้องเผื่อแผ่ต้องแนะนำพร่ำสอนแม่นบ่ยายนิด ยายนิด
เจ้าค่ะ
ก็ต้องแนะนำเขาอยู่บ่เซาแม่นบ่
จ้า
เว้าจนปากเปียกขี้คร้านเว้าก็บ่ได้
แต่เดี๋ยวนี้ผู้ขาบ่ค่อยบอกอันใดเขาดอกเขาใหญ่แล้วให้เขาคิดเอาเอง
บางครั้ง บางครั้งก็
คันเว้าดูเขาสิว่า
เว้ารู้ไรก็ลำไร
จ้า
บางครั้งก็บ่เว้าก็ดีนั่นนะ
ผู้ขาบ่ค่อยบอกอันใดดอกแบบว่าเขาก็รู้หมดแล้วเขาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดเท่านั้น
ก็แล้วแต่เหตุบางครั้งเขาบ่ไหวเขาก็สิมาถามเอง
จ้า คือนอนตื่นสวยนี่ กับลูกสาวนี่ล่ะมันก็รู้หน้าที่มันอยู่มันบ่ลุกขึ้นมาเพื่อเฮ็ดแนวอื่นหลายๆอย่างผู้ขาก็บ่บอก เพราะว่าเขาใหญ่แล้วเขาสิว่าเว้าดูหลายเขาสิว่าจั่งซี้ผู้ขา
ก็ลำไรนั่นแหละ
บ่อยากให้เขาย้อนคืนมา
เขาก็ว่าผู้เฒ่าลำไรนั่นแหละ
จ้ะก็เลยเสยแล้วแต่สิเฮ็ดบ่เฮ็ด เจ้าบ่เฮ็ดข้อยก็เฮ็ดได้ จั่งซี้ผู้ขาคิดจั่งซี้เด้ซุมื้อนี้แม่นไปใดก็ช่างผู้ขาบ่ขอดบ่เกี่ยว ผู้ขาเอาตัวอย่างแม่แม่ก็บ่เกี่ยวบ่ขอดลูกเด้แต่กี้แม่ผู้ขาเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดไปเลยเพิ่นบ่บอกว่าโตต้องไปเฮ็ดอันนั้นโตต้องไปเฮ็ดอันนี้บ่มี
บางครั้ง บางครั้งบางคราวก็ปล่อย ธรรมชาติสอนเขาบ้าง
จ้า ผู้ข้าเป็นจั่งซี้คือแม่
แม่น
แม่ก็คือกัน
บางครั้งก็ปล่อยให้เขาได้คิดเอาเองบ้าง
จ้า
บางครั้งเขาก็เฮ็ดให้ดูอยู่ให้เป็นอยู่ให้เห็นบ้าง
คือ ลูกชายผู้ข้าผู้ไปบวชมายาคู
เป็นการสอนในทางเรียบง่าย เรียบง่ายคือให้ฝึกให้เขาฝึกคิดให้มันเป็นนะมั้ยคนเฮานี่
จ้า
หน่อยได้คิดบ่ค่อยเป็น
บัดนี้ผู้ข้าสอนแล้วเขาก็บ่เอา
แต่ว่าคิดเรื่องสปูสมปุยนี่เบิดบ่อยากเด้ คิดแบบฟุ้งซ่านนะบ่คิดแต่คอรอเคแลมันสิคิดมาเองอะนะ อันนั้นเขาเอิ้นว่าความฟุ้งซ่านตัวมันนี่พอเฮ็ดให้เฮาเป็นบ้าเลยเด้
ถ้าไปจมให้ลูกก็ว่าจ้าสิจมให้ลูกหลานก็เฮ็ดลูก
คิดฟุ้งซ่านนี่ หาความสงบระงับบ่ได้
ก็กันนั่นแล้ว
นี่ล่ะเฮาก็เฮ็
มันหมานเนาะได้ปลูก
ดบุญนี่อย่าว่ามันน้อยเด้เฮ็ดเล็กๆน้อยๆนี่
เขาสิไปจมให้เขาก็ใหญ่แล้วเขาจัก
บุญกิริยาวัตถุ 10 อย่างนี่เพิ่นก็บอกไว้อยู่แล้วนะแค่คิดซื่อๆนี่เอาคิดว่าสิให้นี่ก็เป็นบุญแล้ว
เขาก็ใหญ่แล้วบ่ได้บอกเขาก็เฮ็ดเอง
แม่นบ่ นั่งฟังซื่อๆนี่ นั่งฟังแบบเงียบๆบางทีเฮาก็ว่าเป็นบุญแล้วนั่งฟังเทศน์ฟังธรรม
เขาเป็นลูก
หรือว่าเฮาไปบอกลูกบอกเต้าเล่าหลานนี่เป็นวิทยาทานหรือเป็นธรรมทานบ้าง ก็เฮ็ดไป มันก็เป็นเรื่องง่ายๆนึงเด้ล่ะ หาความสงบการบอกบุญเนี่ยก็ยังเนี่ยล่ะยายก็ไปบอกมาเด้อพระอาจารย์เพิ่นมาแล้วจังซี่อันนี้ก็คือบอกบุญ แม่นบ่ เสริมบุญเฮ็ดบอกบุญเติมบุญไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเฮ็ดไป
เพิ่นว่าสิมาก็เลยโทรถามว่าสิมาบ่คันมาก็มาให้ทันนะมื้อวานเพิ่นมาบ่ทันเพิ่นว่าแม่นพระอาจารย์ไปฉันเพล ก็เลยว่าเพิ่นบ่ได้ฉันเพลเพิ่นฉันเทื่อเดียวแล้วเลย เพิ่นก็เอาบักหุ่งมานำ <laughs> เลยว่านี่
เห็นบ่ยาย พระนี่อย่าไปเอิ้นสันเพลหรือสันเช้าแต่ว่าสันภัตตาหารแล้วก็แล้ว
โอ้
<laughs> เท่านั้นล่ะ บ่ได้มีหยังมากมายบ่ได้มีอุบายหยังมากมายก็เฮ็ดอยู่แบบง่ายๆอยู่แบบเรียบง่ายบ่ทันมื้อนี้ก็มามื้อรุ่นหรือว่าอยากมา สวดมนต์ทำวัดแต่อย่าให้มืดนะสวดมนต์ทำวัดนำก็ได้นะหรือว่าอยากมานั่งปรึกษาหารือกันเรื่องคุยเรื่องธรรมะ ง่ายๆธรรมดาพื้นๆเอาจักนาทีแล้วบ่ได้เบิ่งเวลา14นาทีแล้วเอาคงสิปิดไว้แต่เท่านี้แล้วก็คุยนอกรอบกันจักหน่อย
8 โมง